นี่สำหรับหนึ่งคน
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเขาย่างแบบสเต็ก
焼きすぎるとちょっとお肉硬くなりますので、あまり焼きすぎない。
ไม่เดี๋ยวเราย่างเองแต่เขาหั่นแบบสเต็กให้เดี๋ยวหั่นให้ด้วย
น่ากินมากเลย
กินดิบได้นี่ซัดไปแล้ว
น่ากินสุด
แต่มันหนามากเลยนะ
ๆยิ่งหนายิ่งอร่อยนะจริงๆหนาแล้วแบบเราย่างเฉพาะขอบๆอะไรอย่างเงี้ยอืมตรงกลางมันก็จะยัง
これも食べ放題です。
これは最初だけ。
最初だけ。
はい、これ食べ放題した
แล้วคือนี่คือ
อันนี้มีให้ครั้งเดียว
อ๋อนึกว่าให้ทั้งก้อน
はい、すいません、お待たせしました。
はい
どうぞ。
ก้อนนี้กำลังจะจากเราไป
ในท้องพวกเรา
นั้น
อ๋อนี่คือ
ก้อนใหญ่ๆนั้นเขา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 ยกไปแล้ว
เขาให้แค่
ดูดีๆครับดูดี
หมุนหน่อยครับหมุน หมุน
อ๋อคือเขาให้แค่
อ๋อ
ๆสั่งเพิ่มไม่ได้ อันนี้อันนี้กินได้ครั้งเดียวนะ
ย้ายไปอยู่โต๊ะนู้นแล้ว
หิวなんかหิวเตะเต็มでは
อืม